สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ค่ะ อิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี นะคะที่เลยเข้าไปนะคะ กดไลค์ค่ะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเรานะคะ ก็แตกเต็มคาราเบลกันอีกแล้วทั้งสองคู่นะ คู่แรกนะคะที่เมื่อวานนี้อิงดาวจัดไว้ให้อิงดาวเลือกเชียร์ไว้ที่ทางด้านเอเวอร์ตันค่ะ คู่นี้ผลสกอร์จบลงก็จบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็รับทรัพย์กันไป ส่วนคู่ที่สองนะเป็นคู่ระหว่างวูฟแฮมตันค่ะนะคะ พบกับทางด้านเลสเตอร์ คู่นี้วูฟแฮมตันนะคะไปเยือนทางด้านนะคะ เจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ ผลสกอร์จบลงนะคะวูฟก็เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่สามประตูต่อศูนย์ก็เฮรับทรัพย์กันไปเท่ากับว่าสองคู่ที่เมื่อวานนี้อิงดาวจัดไว้ให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ก็แตกเต็มคาราเบลกันอีกแล้ว ส่วนนะคะอันนี้คืออีกช่องทางหนึ่งอันนี้คือช่องทีเด็ดบอกต่อเมื่อวานนี้จัดไว้ให้สองคู่ สามคู่เข้าไปสองเสียแค่หนึ่งก็ยังสามารถไปต่อกันได้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามยังไงอิงดาวฝากนะคะให้เข้าไปกดติดตามนะคะที่ช่องทีเด็ดบอกต่อ V หนึ่ง ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันด้วยแล้วกันค่ะเดี๋ยวเรานะมาดูกันเลยดีกว่าว่าสองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะอิงดาวนะคะหยิบยกมาฝากให้เป็นบอลอะไรกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ฐานะช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่แรกนะก็เป็นบอลโรมาเนียซุปเปอร์ลีกนะคะเป็นคู่ระหว่าง ยู ที เอ อาร์ พบกับทางด้านโบโตซานี คู่นี้เตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราคู่ที่สองก็เป็น คู่ระหว่างนะคะนี่เลยฮิสตันบูบูยูเช็คพบกับทางด้านคาซิม เอ่อคาซิบาซ่าคู่นี้เป็นบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่าง ยู ที เอ อาร์ รัฐค่ะอยู่ในอันดับที่สิบสองของตารางจะเปิดสนามรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างโบโตซานี่ค่ะที่อยู่ในอันดับที่สิบห้าของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามสตาดิโอโนสฟาซิสวอนนูมันนะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะที่เคยเจอกันมาห้านัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไปหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่สิบเจ็ดเดือนที่แปดปีสองพั ที่ยี่สิบสี่ค่ะก็เป็นทางด้านโบโตซานี่ที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวแล้วก็ผลงานนะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นก็ถือว่านะคะยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่เพราะว่าเกมในบ้านชนะไปสองแต่แพ้ไปสามเพราะสามนัดล่าสุดแพ้รวดทั้งสามนัดติดต่อกันเลยทีเดียวส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างโบโตซานี่นะผลงานโดยภาพรวมนะก็ถือว่ายังค่อนข้างจะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากเหมือนกันกับเกมนอกบ้านห้านัดหลังสุดชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองแต่นัดล่าสุดก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะแล้วก็เกมนี้นะทางด้านทีมเยือนอย่างโบโตซานี่พวกเขามาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่าง ยู ที เอ อาร์ ก็มาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่าง ยู ที เอ อาร์ ที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อนะคะที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งขาวน้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบห้าค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่นัดตอนนี้เขาเปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่าง ยู ที เอ อาร์ เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดสองศูนย์ ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดศูนย์สาม แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดสองศูนย์ แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่าง ยู ที เอ อาร์ จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโบโตซานี่เรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาเปิดไปที่เรทราคา สามจุดศูนย์หนึ่ง ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสามศูนย์ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดศูนย์หนึ่ง แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโบโตซานี่จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ส่วนนะคะทางด้านเรทราคาเสมอค่ะณตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา สองจุดเก้าเก้า ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำนะคะจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดศูนย์หก แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สองจุดเก้าเก้า แบบนี้ โอกาสนะคะที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะสำหรับนะคะคู่แรกค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำณตอนนี้นะคะแล้วยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโบโตซานี่เลยละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่สองค่ะที่วันนี้นะอิงดาวนะคะหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ก็เป็นคู่ระหว่างฮิตันบูบูยูเชคนะคะกับทางด้านคาซิมบาซาเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ข้อมูลสถิตินะคะของทั้งสองทีมนี้นะคะที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮิสตันบูบูยูเชคอยู่ในอันดับที่เจ็ดของตารางจะเปิดสนามรับการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างคาซิมบาซาที่อยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามบาซัตเฮเซฮีฟาตินะต้องบอกว่านะคะสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาห้านัดล่าสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งห้านัดติดต่อกันเลยทีเดียวนัดล่าสุดเจอกันมาเมื่อวันที่ห้าเดือนที่ห้าปีสองพันยี่สิบสี่ก็เป็นทางด้านฮิสตันบูบูยูเชคที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปนะคะที่สี่ประตูต่อหนึ่งค่ะแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดทำผลงานค่อนข้างจะดูดีเพราะว่าเกมในบ้านชนะไปสามเสมอไปสองและก็ยังไม่แพ้ใครเลยสามนัดล่าสุดก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้งสามนัดกันด้วยส่วนนะทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างคาซิบาซ่าผลงานโดยภาพรวมนะคะกับเกมนอกบ้านก็ทำผลงานได้ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่กับอะไรสักเท่าไหร่นักนะเพราะว่าห้านัดหลังสุดเขายังไม่แพ้ใครเลยเป็นการชนะไปสามเสมอไปสองนัดล่าสุดกับชัยชนะนะคะที่ผลสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์มาได้ด้วยแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างคาซิบาซ่าพวกเขามาในระบบ สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮิสตันบูบูยูเชคก็มาในระบบเดียวกันระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะคะเป็นทางด้านค่ะเจ้าบ้านนะคะอย่างฮิสตันบูบูยูเชคค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาครึ่งลูกลบห้าน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งขาวค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านจิตสุบนอกในการเทียบเรทราคาตลาดหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดสองศูนย์ ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านจิตสุบนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดศูนย์แปด แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดสองศูนย์ แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮิสตันบูลบูเช็คจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่านะคะก็ เอ่ออย่างเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างคาซิบาซ่าค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดหนึ่งสอง ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดส่วนนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำนะคะก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดหนึ่งแปด แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดหนึ่งสอง แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างคาซิบาซ่าจะสามารถทำกำไรได้ในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอณตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดสองหก ของทั้งสองเรทราคาแบบนี้นะคะเปิดมาพอดีเปี้ยกันทั้งคู่เลยยังไงนะคะเกมนี้อิงดาวมองว่าอาจจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอค่ะแต่ยังไงแล้วก่อนบอลเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำก็อีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะสำหรับนะคะคู่ที่สองค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างจะไหลลงมาแบบนี้ยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างคาซิมบาซาเลยแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมา สรุปกันเลยดีกว่าเนอะว่าสองคู่ค่ะที่วันนี้นะอิงดาวคัดมาฝากให้นะทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง นะคะอิงดาวนะคะเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง นะคะประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคู่แรกอิงดาวขอเลือกเชียร์นะไปที่ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างโบโตซานีเลือกจิ้มไปที่เรทราคานะคะปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็ติดไปนมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยสำหรับคู่แรกของเราแล้วก็คู่ที่สองอิงดาวก็ขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างคาซิมบาซ่าค่ะเลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคาครึ่งลูกแล้วก็ติดไปนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างยังไงแล้วนะคะวันนี้อิงดาวก็ต้องขอนะคะฝากสมาชิก เอฟ ซี นะคะไว้อีกนิดนึงเลยละกันค่ะนี่เลย ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งติดตามค่ะเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยเพื่อที่อิงดาวจะได้นะคะ มีคลิปดีๆนะคะที่จะนำมาเสนอให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมนะคะกันต่อไปกันเลยทีเดียวค่ะส่วนนะคะสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เห็นต่างก็สามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็เขาก็เลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะสำหรับนะคะ สมาชิก เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่อยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่องนะทีเด็ดสวนบอลนอกหรือแม้แต่จะเป็นช่องทีเด็ดบอกต่อของอิงดาวแล้วก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะที่ไลน์ส่วนตัวของอิงดาวค่ะ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยนะคะก็อย่างที่บอกไว้ค่ะว่าอิงดาวนะคะมีกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยในกลุ่ม วี ไอ พี ของอิงดาวนะคะก็จัดให้แตกเต็มคาราเบลนะคะกันอีกแล้วถ้าอยากรู้ผลประกอบการยังไงติดตามทางหน้าช่องชุมชนได้เลยวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะก็ขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆโชคดีมีเอ่อมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ